เดี๋ยวเราจะไปตัดส้มกันนะคะ
ตัดตรงไหนหรอ
น้องอายทีวีชาแนล
ใส่หมวดมาด้วย ป้าเขาไปไหนแล้ววะ
ครับ
เขาไปไหนกันแล้ววะ นี่ในป๊า อ้าว
นี่ก่อน
ป๊ามันเก็บนานๆ เขาให้ไปเก็บตรงนั้นเหรอ
อันนี้เก็บส้ม
เขาให้ไปเก็บตรงไหน
เก็บส้มค่ะ เนี่ยเดินมาลูก
ไปตรงไหนอ่ะ เก็บตรงไหนอ่ะป๊า
นี่ไงเดี๋ยวป้าบอก
ป๊าป๊าเขามีที่เด็ดให้ด้วยเหรอ
น้องอายอย่าเพิ่งลง มานี่ระวังระวังเนี่ยไม้โผล่นะ
ที่งัดคืออะไรอ่ะ ที่งัดที่อยู่ในตะกร้า คืออะไรอ่ะ เขาให้เอามาเด็ดเหรอ
เดินดีๆลูกค่ะ
ป๊าป๊าเมื่อกี้มันเห็นมะนาวด้วย นี่นะ
ไปน้องอาร์ตไป
ป๊าป๊ามะนาวเราเก็บมะนาว
ครับ ไม่ใช่มะนาวลูกลูกส้ม
ป๊าป๊าเราขอเก็บมะนาวได้ไหม
ไม่ใช่มะนาวครับ
เก็บไว้ใช่ไหมป๊าป๊า
ใช่ค่ะ
ป๊าป๊าทำไมลูกส้มมันหายไปอันนึงอะ
อืม
ทำไมลูกส้มไม่
อ่ะ ไหนอย่าเพิ่งน้องอายอย่าเพิ่งไปตัดอย่างนั้นลูกไม่ใช่ค่ะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวป้าดูให้ก่อน ต้องเอาลูกสวยๆ
มานี่นะ
อันนั้นเขียวไปลูกน้องอาร์ตเอาเหลืองๆนะครับ
อันนี้
ได้อันนั้นได้ลูก
แต่ว่ามันมีเขียวๆหน่อยอ่ะ
ครับ
เฮ้ยมันแตกจ้ะ
จับด้วยลูกจับส้มมือนึงแล้วก็ตัดมือนึงลูก
แต่ว่าหนูมองไม่เห็น ในก็เดินมาตรงนี้
โอ้ยระวังระวังระวังไม้จะทิ่มตาลูก นี่ลูกนี้ก็ได้โอเคนั่นแหละลูก
ตรงไหน อ้าวมีเขียวอยู่อ่ะ
ครับ ได้ของน้องอายได้ลูก
อุ้ย
นู่นตะกร้าน้องอยู่นู่นลูกอาร์ต
นี่ทางนี้ลูกแม่เอาขึ้นมาให้แล้วนี่ไง
มาดูที่สามแล้ว
โอ้ยลื่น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 
ป๊า
<laughs>
ให้หนูขึ้นมาทำไม
นี่อ่ะ
จับหนูด้วย ลงมาก่อนเดี๋ยวค่อยใส่
นี่อันนี้ก็ได้ลูกนี่
เดี๋ยวใส่ตะกร้าก่อน
น้องอาร์ตน้องอาร์ตไหลไหลไหล
ของน้องอาร์ตร่วงหมดแล้ว
เอ้า อะไรเนี้ย
ก็เอากระบุงมาไม่ work เลย
พี่จะหั่นต้นตรงเนี้ย เฮ้ย ป๊าพี่ยายหั่นเลย พี่ยายหั่นเลยอ่ะ ป๊าหนูขอหาลูกดีๆก่อนอ่ะ อันเนี้ย
ครับ
ป๊าเดินมาดูดิ
โอเคใส่ตะกร้าเลย
ป๊าหนูตัด
โอเค ไหนไหน
ป๊าตัดลูก
เอาล่วง มาเอาใหม่มา เฮ้ยระวัง ระวัง เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนทีละคนทีละคนรอก่อน มันลื่นมันลื่นลูก
ทำไม
ตัวเองมา
ป๊ามันลื่น
น้องอายมานี่ลูก อาย
ตะกร้าเนี้ย
นี่ลูกนี้ก็ได้ลูกนี้ลูกหนึ่งค่ะ น้องอาร์ต ไปหามาม่า
ฝากกดไลค์และกดติดตามให้ช่องน้องอาร์ตด้วยนะคะ